ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพาล่านะครับนี้ มาดูปลาสระธรรมชาติ อันนี้ปลาสระธรรมชาตินะครับ สมัยก่อนก็เคยมาตกอยู่นะครับตกธรรมชาติก็เคยได้อยู่นะครับตอนนี้ มันเปิดโอเพนเกินไปนะครับมีคนมา ใส่เบ็ดใส่อะไรเยอะนะครับ มันก็เลยอาจจะมีปลา มีปลาเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้แบบชิวๆนะครับคลายเครื่องนะครับ ในการดูดนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนเก็บเลยนะครับผม หืม โอ้โอ้ปลาขึ้นบ่ โอ้อันนี้คือผู้ช่วยอุ่นใจ มีผู้ช่วยอุ่นใจด้วยนะครับ ผู้ช่วยอุ่นใจผู้ช่วยอุ่นใจ ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ อันนี้นะครับอาหารเที่ยงนะครับ เที่ยงได้เอาหนึ่งไงเฮีย
ปลาบู ปลาบูครับ
เที่ยงได้เอา
เก็บเอาเลยมัน
เก็บเอา
คุณพี่น้อง
โอ้อันนี้คือมันขึ้นมาก่อนนะครับ
สองน้อง
มันขึ้นมาก็เลยได้กินเที่ยงนะครับ โอ้นะปลาบูนะครับ ขึ้นมากินเที่ยงนะครับได้กินเที่ยงพอดีนะครับ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สด
นี่ปลาเล็กๆนะครับเยอะมากนะครับน้ำกำลังจะแห้งแล้วนะ จะได้เก็บแล้ว ปลาตัวเล็กนะกระโดดขึ้นมาเต็มเลย น้ำครับ เหลือเยอะอยู่นะครับแต่ว่าใกล้จะแห้งแล้วแหละ แต่ว่าก็เหลือเยอะอยู่ มีปลาเล็ก ขึ้นมาตรงหน้าปากท่อพญานาค เออมีแขกพิเศษมาหานะครับ อันนี้คือเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นประจำหมู่บ้านนะครับพี่วม อ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่าเด็กไม่คล้ายกับเด็กพิเศษนะครับ นี่คือเจ้าถิ่นนะครับพี่วม พี่วม เออ
ตัวแดง ระวังงูเด้อ เจอน้ำ นี่อยู่ฟังสิ
อันนี้หอยก็เยอะนะ หอยไปก่อนนะครับรอน้ำแห้ง ก็มีแต่ปลาตัวเล็กครับที่ได้ตัวใหญ่ยังไม่ได้นะครับ หอยไปเลย ตัวแรกครับมาแล้วตัวแรก ตัวแรกครับตัวแรกเฮ้ตัวแรกจ้ะ เอายางรถใส่ไว้นะครับให้มันมาเวลาที่เป็นปลาธรรมชาติเวลาที่น้ำมันขึ้นท่วมมาก็เวลาที่มันลดลงก็จะเข้ามาซ่อนมาแอบอยู่ตามป่านะครับท่อนี้ตรงนี้เลยนะครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับไม่เลี้ยงนะครับพวกนี้ปล่อยธรรมชาติเลย ช่วยอุ่นใจ ก็มีตัวอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปจับปลานะครับ อ่ะนะครับได้เต่าด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยนะครับเต่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวปล่อยสระ ตรงข้ามนะครับที่ ได้ทำการสูบแล้วนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวล้างก่อนนะครับ นี่แมวนะครับปล่อยนะครับเต่า ปล่อยเต่านะ ไหนออกไปยังมันไม่มาออก ไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวมันก็จะลงไปเองนะครับน้ำนี้ ลงไปถึงห้วยนะครับมันจะมีห้วยลงไปนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวต่อก็จะไปตามวิธีของมันนะครับ ถ้ามันจะขึ้นมาก็ขึ้นมาเอง โอเคครับ อ้าวตอนนี้ปลานะครับเริ่ม ขึ้นมาตายแล้วนะ ปลาตัวเล็ก เยอะมากนะ ครับก็เก็บนะครับไม่ทัน เก็บน้อย มาดูได้ครับ อ่ะนะครับยังไม่หมดนะครับ
โยนแรงๆโยนแรงๆ แรง
ส่วนมากก็เป็นปลาโดชะโดนะครับ มีปลาเล็กนะครับไม่เยอะนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่เราไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนบ้านนะครับ ที่เราไปนะ ที่เราได้นะครับ ดู เอออะไร เยอะนะครับ ทำปลาใหญ่ไหมครับว่าจะ
เอาไทยโอ้ยป่านี่ปีกระไร เดี๋ยวเดี๋ยวมาหา
ไหน อันนี้ปลาใหญ่โอ้
เอา ขาด
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ไม่เยอะนะ
เออไทยเอาเครื่องพุ่น
ปลาดุกด้วยนะระวังด้วย โอ้
แม่ว่ามันจะบ้างหลายแม่ข่อยกินยากเขาก็ไปจน ใส่มา
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับผม